ก่อนหน้านี้นะครับผมเล่าให้ฟังว่าคนเรามีอยู่ทั้งหมด 4 ประเภทนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้จักนะครับก็จะรู้ว่าเราควรที่จะคุยกับเขาแบบไหน แล้วเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกับเขาได้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเจอกลุ่มเหยี่ยวแดงนะครับหรือว่าสายเด็ดเดี่ยวเนี่ยให้เราเนี่ยสื่อสารคุยกับเขานะครับแบบสั้นๆ ตรงประเด็นนะครับให้เน้นไปที่ผลลัพธ์ไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอกับสายนกเหลืองนะครับหรือว่าสายสังสรรค์เนี่ยเวลาเราเจอเขาเนี่ยให้ชมเขาบ้างนะครับแล้วก็พูดด้วยอารมณ์บวกนะครับอย่าให้บรรยากาศตึงเครียดนะครับเพราะพวกเขาไม่ชอบ ถ้าเกิดว่าเราเจอกลุ่มนกฮูกสีเขียวนะครับสายละเอียดนะครับให้เราเตรียมข้อมูลให้ชัดนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปขายของเขาเนี่ยก็พยายามอธิบายเขาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับอย่าให้เขารู้สึกกดดัน และถ้าเกิดว่าเราเจอกับกลุ่มหมีฟ้านะครับสายช้าแต่ชัวร์นะครับให้เวลากับเขาครับค่อยๆช้าอย่าไปเร่งให้เขาตัดสินใจนะครับไม่งั้นเขาจะหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นคงนะครับเราก็ต้องให้ความมั่นคงอย่างที่เขาชอบนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีบุคลิกไหนที่ดีกว่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเข้าใจเขานะครับแล้วก็ปรับตัวเราให้เขากับเขาได้นะครับเราก็จะสามารถอยู่ร่วมกับใครก็สบายใจทั้งนั้นนะครับ